ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ ใต้เขื่อนทับสะเหลานะครับวันนี้ก็จะมาดู นกกระติ๊บ สีแดงนะครับนกกระติ๊บแดงนะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามันอยู่ ในแถวช่วงนี้นะครับในแถวใต้เขื่อนทับสะเหลานะครับแต่วันนี้เราก็จะไปดูว่า มีนกกระติ๊บแดงไหมนะครับ แล้วก็มีนกอย่างอื่นไหมนะครับ บริเวณนะครับมันก็จะเป็น ลำห้วยนะครับแล้วก็ มี ใต้เขื่อนนะครับมีลำคลองนะครับที่ระบายน้ำ เขื่อนทับสะเหลานะครับ ที่ระบายน้ำออกมาจากเขื่อนเวลาเขาปล่อยเขื่อนนะครับก็จะ ระบายออกมาช่องนี้นะครับ มันมีนก เยอะแยะนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไป ใต้สะพานนะครับว่า จะเจอไหมนะครับ อันนี้เป็นสะพานนะครับสะพาน ฝั่งที่เห็นที่โน่นนะครับ ก็จะเป็น ช่องทางระบายน้ำของ เขื่อนทับสะเหลานะครับมันก็จะไหลลงมานี่นะครับไหลลงมา ตามคลองนี้นะครับ ก็จะไหลไปโน่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกั้นดินที่เขา สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะลง ไปดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเราอยู่ใต้ สะพานแล้วตอนนี้ แต่ก็แดดเริ่มร้อนเข้ามานะครับ เสียงนก กระเต็นนะครับ เป็นนกกระเต็น เขาก็ชอบกิน ปลานะครับ ชอบอาศัยอยู่ตาม ริมคลองนะครับ แหล่งแม่น้ำนะครับ เรามาดูวันวันนี้เราจะเจอนกกระติ๊บแดงไหมครับ หลังจากเรา เดินมาหาสักพักแล้วนะครับฝั่งนี้ แต่ยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก อีกมุมหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ เรามาอีก เรามาทิ้งอีก ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรามาดูว่าฝั่ง ฝั่งนี้มันจะมี นกอะไร ให้เรารู้ไหมนะครับ กล้องผมค่อนข้างสั่นนะครับใช้ มือถือ ในการถ่ายนะครับ มันไม่มีการสั่น เหนื่อยหน่อยหนึ่ง แดดร้อนด้วยนะครับตอนช่วงเช้า วันนี้ฟ้าเปิดครับ ก็เป็นทุ่งหญ้านะครับ ผมจะเดินอยู่ ที่เขาสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ ผมเห็นจาดคานะครับผมเห็นนกกระจาบคา บินอยู่แถวนี้นะครับ ไม่รู้ว่า จะมีรังหรือว่า โพรง หรือเปล่านะครับ เรามาดูกันครับ นกกระแตไม่ได้แวดนะครับ พื้นที่ของเขานะครับเขาจะร้องส่งเสียงดัง นะครับ ถ้ามีอะไรมา รบกวนนะครับหรือว่าลุกลาน อันนี้ก็ก่อสร้างใหม่นะครับ ขุดดินขึ้นมายกสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมเห็นนกกระจาบคาใช่ไหมครับบินว่อนอยู่แถวนี้ น่าจะมีโพรงมัน หรือว่ารูมันนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไป ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ่ายดู ซุ่มถ่ายดูนะครับ แต่ผม ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวขอไปเอาร่มดีกว่า ร่มมากางอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวลงจะลงไปข้างล่างนะครับ เราลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เรามาดู แม่นกบินว่อนนะครับ น่าจะมีรูหรือว่าโพรงของมันนะครับ บังไผ่ บังไผ่ใช้ลม ใช้ลมกลางนะครับ ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้อง เอาหญ้ามัดไว้ก่อน เราเจอตัวแล้วครับ เป็นจาบคา มีหลังด้วยนะครับมีโพรงมันด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อกับแม่ของเขาครับ น่าจะเป็นพ่อกับแม่ของเขานะครับหาเหยื่อ เป็นนกกระจาบคาชนิดไหนผมยังไม่รู้นะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆรู้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยครับ แม่เขาจะมาแม่กับพ่อเขาจะบินนะครับ โฉบไปโฉบมานะครับ ป้อนอาหารให้นะครับ ผมคิดว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปโพรงของมันอันนี้ก็ขุดขุดเข้าไปนะครับ แล้วก็วางไข่นะครับเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ วางไข่นะครับ วันนี้เราไม่ได้นกกระติ๊บแดงนะครับเราไม่ได้นกกระติ๊บนกกระติ๊บแดง แต่ก็ยัง โชคดีนะครับเรามาได้เจอนกจาบคาแต่เป็นนกชนิดไหนกระจาบคาประเภทไหนนะครับยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีข้อมูลมาซึ่งนกกระจาบคานะครับมี หลายประเภทนะครับ หลายชนิดนะครับ นกจาบคานะครับเป็นนกที่ นกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับสีของมันก็ สวยนะครับเวลา ลู่ลมนะครับบินจับแมลงนะครับมันเป็นนก ที่สวยชนิดหนึ่งนะครับ ที่บินอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ผีเสื้อนะครับแมลงตัวเล็กตัวน้อยที่บินนะครับ ออยู่ตามทุ่งหญ้านะครับจับมานะครับแล้วก็จะ จับกินนะครับแล้วก็ ถ้ามีลูกนะครับก็มาป้อนลูกนะครับเป็นระยะเป็นระยะนะครับ ชุดนี้นะครับผมว่าเข้าใจว่าลูกมันน่าจะใกล้จะโตแล้วนะครับ อาศัยดูลักษณะที่มันป้อนเหยื่อนะครับ ป้อนเหยื่อที่มันเข้าไปไม่ลึกแล้วมันก็ บินออกมานะครับแล้วก็ป้อนเหยื่อเป็นระยะระยะรู้สึกว่าลูกมันจะ เริ่มโตแล้วนะครับไม่นานน่าจะบินออกนะครับ ปัจจุบันนะครับนกชนิดนี้นะครับ ผมว่ามันก็ทั้งนก กระติ๊บแดงนกกระจาบ ไม่ว่านกกระจาบทองนกกระจาบอะไรนะครับเริ่ม ค่อนข้างที่จะ หายากหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่าธรรมชาติอาจจะ โดนทำลายนะครับ ห่วงโซ่ อาหารนะครับก็อาจจะถูกทำลายนะครับอย่างเช่นพวก สารเคมีต่างๆนะครับที่เราไปฉีดพ่นนะครับอย่างเช่นยาฆ่าหญ้านะครับ ไปฉีดพ่นนะครับ พื้นที่ ที่มี แมลงอยู่นะครับหรือว่า พื้นที่ที่สัตว์พวกนี้เขาหากินอยู่นะครับแมลงอาจจะไปกินยาฆ่าหญ้า นะครับอาจจะไม่ตายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ สัตว์พวกนี้นะครับนกพวกนี้นะครับก็จะไปกินแมลงอีกทอดหนึ่งนะครับอาจจะทำให้ ตุยได้หรือว่าตายได้นะครับ เป็นนกที่ อาจจะ หาดูได้ค่อนข้างได้ยากนะครับ ยังไงก็ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยนะครับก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 ารที่ใช้ สารเคมีต่างๆนะครับในการ ฆ่าหญ้าหรือว่า ทำการเกษตรนะครับต่างๆนะครับทำให้ อาหารห่วงโซ่ห่วงโซ่อาหารนะครับของสัตว์เล็กสัตว์น้อยตายไปด้วยนะครับ อย่างเช่น ไส้เดือนนะครับอย่างเช่นไส้เดือนที่อยู่และก็สัตว์อื่นๆที่อยู่ตามพื้นดินนะครับถ้าเราไป ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือว่ายาที่เป็นอันตรายนะครับ ในสัตว์ ใต้พื้นดินนะครับจำนวนสัตว์ใต้พื้นดินมันก็จะ หายไปนะครับหรือว่ามีนกมากินนะครับมันก็จะอาจจะตายไปนะครับนกตัวนั้นก็จะตายไปทำให้ จำนวนนก ที่เกิดใหม่นะครับหรือว่าจำนวนนกที่ ขยายพันธุ์ไปแต่ละปีนะครับลดลงนะครับ ก็ช่วยกันนะครับรณรงค์นะครับ ไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับหรือว่าใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับ เป็นห่วง โซ่อาหารของเขานะครับ ก็เป็นนกชนิดหนึ่งนะครับที่ ที่ชมแล้วเพลินๆนะครับ ถ้ารู้จักแหล่งรู้จักโพรงมันนะครับอันนี้ก็ไม่ไกลจาก เขื่อนทับเสลาอยู่ใต้เขื่อนทับเสลานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้ามันจะมี มาทำที่เดิมไหมเพราะว่าตรงนี้นะครับเขาขุด ขุดคลองมันเป็นคลองลงนะครับทีนี้ มันก็มีพื้นที่ นะครับ พื้นที่ในการ วางไข่ของเขาหรือว่าทำรังของเขาอยู่นะครับ ฝากกดติดตามนะครับเนื้อหานะครับ ต่างๆในช่องนะครับป่าเขาเล่าเรื่องนะครับ ตอนนี้ผมสร้างนะครับผมสร้างเป็น เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆอย่าง YouTube นะครับ YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะครับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับที่ผมลงไว้นะครับเป็น ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ดูนกดูสัตว์นะครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ เครื่องดื่มสมุนไพรด้วยนะครับแต่ว่า ก็จะพยายามลงนะครับผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้ทำต่อนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ ในช่องทางต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ